ความไม่พร้อมของอุปกรณ์แล้วเราไม่สามารถ ช่วยชีวิตคนไข้ได้ เรามีเครื่อง สวนหัวใจอยู่หนึ่งเครื่อง ทีนี้การทำเครื่องสวนหัวใจเนี่ยค่ะมันไม่ได้แค่ว่าสวนหัวใจแต่มันจะมีองค์ประกอบในเรื่องของรังสี หมอหนึ่งท่านจะทำคนไข้ได้วันหนึ่งไม่เกินสี่คน ถ้าเกินมากกว่านั้นนี่คือมันโอเวอร์มันเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้สุขภาพเราก็ไม่ดีแต่ถามว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่เรามีเครื่องเดียวมีหมอคนเดียวแต่คนไข้รออยู่เป็นร้อยเป็นพัน เราเคยมีคนไข้รอคิวนานอยู่เป็น สองปี ทีนี้ถามว่าแล้วคนที่รออยู่นั้นทำไงเหมือนที่บอกว่าบางทีโทรไปอ้าวเสียชีวิตแล้ว ก็เลยคุยกันตลอดว่าถ้าเรามีสองห้องแล้วมีคุณหมอเพิ่มขึ้น มันก็จะช่วยชีวิตคนไข้ได้มากขึ้น เราก็เลยพยายามที่จะทำคนไข้ให้ได้มากที่สุดแต่เราก็ต้องเซฟเพราะว่ามีหมอหนึ่งคนแล้วก็มีทีมแค่หนึ่งทีม งั้นสุขภาพเราก็สำคัญถ้าเราไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่สามารถช่วยคนอื่นได้การต่อชีวิตการช่วยชีวิต บางทีมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ แต่มันเป็นการรวมพลัง คนละหนึ่งบาทสิบบาทยี่สิบบาท ในทั้งทุกภาคใต้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดร้อยคนเจ็ดสิบล้านคนทั่วประเทศห้าบาทสิบบาทคุณอาจจะมองว่ามันเป็นเศษเงินที่ดูแล้วไม่สำคัญ แต่ห้าบาทสิบบาทที่มันใส่มาในที่เดียวกันรวมในที่เดียวกันแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นภูเขาสูงได้มันก็กลายเป็นเงินจำนวนเยอะที่สามารถเอามาซื้ออุปกรณ์เพื่อต่อชีวิตของมนุษย์ ทั้งรุ่นของเรารุ่นพ่อแม่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนต่อไปเรื่อยๆได้อีก